สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
มามากอดหน่อย <laughs> ผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์อะไร อืม เป็นไง รู้สึกไม่สบายเหรอ สิ่งที่ทำให้ผมหายใจไม่ออก ไม่ใช่การบ้านที่พ่อมอบหมาย แต่ความรักของหนูที่มีต่อแม่ในใจ ปากหวานจริงๆเลยนะ <laughs> มามาไม่ได้เจอกันวันหนึ่งแล้ว คุณคิดถึงจั่วหรือเปล่า อืม จุ๊บ แน่นอนสิ เสี่ยวจูชอบเวยอี้มาก โชคชะตาลึกลับจริงๆ ใช่ คุณชายน้อยกับนายหญิงสนิทกันมากกว่าแม่แท้ๆแต่ในใจของจัว ความผูกพันระหว่างแม่กับลูกของพวกเขา สามารถทนต่อน้ำหนักของผัดผักหนึ่งจานได้หรือเปล่านะ เด็กมีอารมณ์ หากคุณบังคับให้พวกเขาทำสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบ พวกเขาอาจไม่ชอบคุณอีกต่อไป ห้องอาหาร โอ้เวยอี้ ทักษะการทำอาหารของคุณค่อนข้างดี ขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำชมเชย คุณยาย มันเป็นหน้าที่ของหนูนะคะ คุณชายน้อย นี่เป็นอาหารที่เต็มไปด้วยความรัก และมีคุณค่าทางโภชนาการ ได้หญิงเตรียมไว้โดยเฉพาะเลยค่ะ มะเขือเทศ แครอท แตงกวา มะเขือ บรอกโคลี กะหล่ำปลี อืม ดูเหมือนว่ามันยังคงไม่ทำงาน โอ้นายน้อย ไม่อยากกินผักเหรอคะ อย่าโทษนายหญิงนะ นางแค่เป็นห่วงคุณ <laughs> ตามที่คาดไว้ คุณชายน้อยจะเริ่มเอะอะ ฉันจะเอามันออกไปตอนนี้ ไม่เป็นไร หืม <laughs> เริ่มปฏิบัติการได้เลย เออผู้หญิงคนนี้ส่งสัญญาณไม่ได้หมายความว่าจะให้ขยิบตาส่งเสน่ห์นะ เว้ยเพราะนี่คืออาหารที่คุณนายเตรียมอย่างตั้งอกตั้งใจ ถ้าไม่กินฉันจะ
อ่ะฮะ เออ นี่คืออาหารที่หม่าม้าทำเพื่อฉัน
อืม ถ้าเธอไม่กิน หม่าม่าก็ทำเพื่อฉัน นายพ่อจะตัดหัวลูกแมวตัวน้อยได้ยังไงอะ <laughs> หลินตู้โหดเหี้ยมต่อหน้าลูกชายของตัวจริงๆ เขาไม่กลัวที่จะโดนดึงท่อออกซิเจนออกมาในวัยชราของเขาหรือไงเนี่ย อ่าเดี๋ยวดีใจร้ายเดี๋ยวดีใจร้ายจังเลย ฉันจะกินให้หมด ไม่ทิ้งอะไรไว้แม้แต่นิดเดียวเลย คืนนี้จะกินแต่ลมได้ ฉันคิดว่าจะต้องแซงตามเป็นว่ารสชาติมันดี แต่ฝีมือของเธอนั้นดีจริงๆ ผักปรุงรสเป็นรสชาติที่เข้มข้นและสดชื่น